นะครับคือรายได้เนี่ยมันออกมาแล้วมัน มัน beat estimate ก็คือมันดีกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังเห็นเรื่องของการหดตัวนะครับทั้ง คิว โอ คิว แล้วก็ วาย โอ วาย นะครับรายได้อันนี้คือตัวตัวเลขกำไรนะฮะตัวรายได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำออกมาได้ประมาณ เก้าหมื่น นะฮะล้านเหรียญนะฮะ มึงจะรวยไปถึงไหนนะฮะ เก้าหมื่น ล้านเหรียญเนี่ย แค่รายได้ก็ โอ้โห คือรายได้ปีปีหนึ่งของ Advanced เออของ Apple อะครับคุณรู้ไหมว่าเท่ากับอะไร เท่ากับ จี ดี พี ประเทศนี้ไง จี ดี พี ประเทศนี้ประมาณ ห้าแสนล้านเหรียญ รายได้ Advance หนึ่งไตรมาสเนี่ยมันก็ประมาณ เอ่อตีซะประมาณ หนึ่งแสนล้านนะตีซะ หนึ่งแสนล้านนะครับก็สี่ไตรมาสก็สี่ สี่แสนล้านถูกป่ะเห็นป่ะใกล้เคียงกับ จี ดี พี ประเทศนี้คุณจะไปเอาอะไร คุณจะไปคาดหวังว่าประเทศนี้มันจะต้องสุขสกาวาวแสงไฉไลอะไรมันมันสเกลมันต่างกันมากมันเล็กมาก นะครับ เออนะครับคุณจะได้เข้าใจความจริงนะฮะ <laughs> อ่ะนะครับเขาบอกว่ารายได้เนี่ยของ Apple นะฮะลดลงนะครับอ่านะครับลดลงราวๆประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็น วาย โอ วาย นะครับแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับนักวิเคราะห์ตอนแรกเนี่ยตลาดเขาก็มองไว้ที่รายได้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าจุด เก้า หมื่นล้านแต่ออกมาเนี่ยมันก็ออกมาจริงเนี่ยมันประมาณ เก้าจุดเก้าจุดศูนย์แปด ก็เกือบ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  เก้าจุดหนึ่ง หมื่นล้านนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็โอเคเรื่องของปัญหาที่จีนนะฮะยอดขายที่จีนลดลงนะครับเพราะว่าที่จีนเขาพยายามรณรงค์เนี่ยไม่ให้ใช้ ไอโฟน กันนะครับเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นอุปสรรคอะแต่ว่าหลายๆคนอย่างเช่น ซี เอฟ โอ นะครับคุณ ชื่ออะไรวะอ่านยากๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก่อนหาชื่อก่อนหาชื่อก่อน คุณมามาเอสมาเอสตินะมามาเอสติลูก้ามาเอสติซึ่งเป็น ซี เอฟ โอ ของ Apple เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ตลาดกังวลเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของจีนเอาโดยภาพรวมแล้ว Apple อ่ะพอใจกับยอดขายนะฮะในจีนพอสมควรเลยนะ บางครั้งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยมันมันแตกต่างกันนะฮะแต่เขาบอก Apple จริงๆแล้วก็พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนนะครับ ทีนี้ Apple เนี่ยเขาก็บอกว่านะครับเขาก็ guidance มาว่าในเจ็ดพฤษภาวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้เนี่ยเขาจะออกแอป iPad ตัวใหม่ นะครับก็จะเป็นการอัปเดตครั้งแรกนะครับสำหรับกลุ่มแท็บเล็ตนะฮะในรอบปีครึ่งเลยก็จะมีการออกแท็บเล็ตตัวใหม่ รวมไปถึงนะฮะในภายในปีนี้เนี่ยนะครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะประมาณแบบมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามิถุนายนนี้ไหมนะครับ ก็จะมีการ อัปเกรด iPhone นะฮะเอ่อ iPhone ใหม่เนี่ยนะครับก็จะอัปเกรดออกมานะครับ หน้าจอจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีชิปใหม่นะครับ แล้วก็เน้นไปทางเรื่องของ เอ ไอ นะครับเป็นชิปใหม่ที่จะใช้สำหรับรองรับ เอ ไอ เพิ่มนะครับ แล้วก็จะเพิ่มปุ่มใหม่สำหรับถ่ายภาพวิดีโอนะครับ บาบาบาว่าไปนะครับ อ่านี่ก็มี guidance ออกมานะครับ ทีนี้ guidance ดีแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับ อ่า นี่คือภาพรวมของงบนะ เอาตรงๆก็ เฉยๆอ่ะ ไม่ได้เกินคาด ไม่ได้ต่ำคาด แต่มันไปเว้าอยู่แค่เรื่องอะไรนะครับ ความเว้าอยู่ตรงที่ Apple เนี่ยเขาประกาศซื้อหุ้นคืนนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านเหรียญเนี่ยก็ ไม่เคยมีดีลไหนที่มีการซื้อหุ้นคืนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ถามว่า Apple มีปัญญาซื้อคืนได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีเพราะเงินสดเขาเยอะ แต่ว่าระดับเงินสดเมื่อเทียบกับ Market Cap เนี่ยสารวันเตี้ยลงนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเงินสดอาจจะน้อยแต่เทียบกับ Market Cap แล้วมันเยอะ ปัจจุบันเนี่ยเงินสดเยอะแต่ Market Cap แม่งใหญ่กว่า สัดส่วนเงินสดต่อ Market Cap มันก็เลยเตี้ยลง แต่ก็ถ้าถ้าดูกันที่ปริมาณเงินสด มันมีพอที่จะมาใช้ซื้อคืนได้สบายๆขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านเหรียญสหรัฐก็เป็นเป็นยอดการซื้อคืนที่ใหญ่ที่สุด ไม่ได้ผมไม่ได้เห็นรายละเอียดว่าจะซื้อคืนตั้งแต่วันไหนถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่สิ่งนี้ที่พอประกาศออกมาปุ๊บนะฮะมันก็เลยทำให้หุ้น Apple เนี่ยนะฮะ after hour แล้วนะครับ หลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้คอกันเนี่ยบวกกันมาถึง หกเปอร์เซ็นต์เดาได้เลยว่าวันนี้ยังไงก็บวกเป็น สิบอ่ะ เออ แล้วผมก็เคยบอกทุกคนแล้วใช่ไหมจำได้ปะว่าช่วงนี้ตั้งแต่บอกตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว ที่บอกว่าถ้าเราเก็งเทสลาว่ามัน oversold แล้วน่าเล่น ผมก็มาบอกว่าทำไมคุณไม่มาเก็ง Apple แม่งก็น่าเล่นเหมือนกัน oversold สุดๆเลย นะฮะ oversold มากเลยนะฮะ โดนบทขยี้ปีทุกวันไม่ใช่ขี้ทุกวัน คือมันน่าเก็งไง แล้วผมก็เคยบอกแล้วว่าเฮ้ยน่า bet นะ เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้ว่างบ Apple จะไม่ดี ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าที่จีนยอดขายที่จีนมีปัญหาผมก็เอารูปมาให้ดูบ่อยๆ แต่ ข้อดีของการที่เรารู้ว่ามันไม่ดีเนี่ย ถ้าเกิดมันเซอร์ไพรส์อะไรออกมาเล็กๆน้อยๆหุ้นมันจะดีด นะผมก็เลยบอกแล้วว่าน่าเก็บนะ Apple เนี่ย แล้วเราก็มี ดี อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ หุ้น Apple อยู่แล้วทำไมไม่เก็บล่ะจ๊ะ นะครับ นะครับ Apple ซื้อหุ้นคืนมูลค่ามากกว่า จี ดี พี ประเทศไทยอีก ก็ ไม่ขนาดนั้นครับ จี ดี พี ประเทศไทยมันประมาณ ห้าแสน กว่าล้านเหรียญ นะครับ ถ้าถ้ามากเนี่ยน่าจะมากกว่างบประมาณ <laughs> งบประมาณประเทศ งบประมาณประเทศเราเนี่ยปีปีหนึ่งมันประมาณ แปดถึงเก้า แสนล้านเหรียญ เออขออภัย เออแปดถึงแปดถึงเก้าแสน แปดถึงเก้าหมื่นล้านเหรียญ เขียนบ้าก็คืองบประมาณประเทศไทยมันอยู่ที่ราวประมาณ สามจุดสี่ ตีสัก สามจุดห้า แล้วกัน สามจุดห้า ล้านล้านบาท สามจุดห้า ล้านล้านบาทมันก็ต้องคูณมาจาก แปดเก้าหมื่น ถูกป่ะ เคลียร์ป่ะเออ ไม่ดิ ต้องคูณมาประมาณ หนึ่งแสน เอองบประมาณประเทศไทยมันประมาณ หนึ่งแสน ก็เทียบเท่ากับนี่แหละงบประมาณในการซื้อหุ้นคืนของ Apple โอ้โห เองใจงบประมาณประเทศไทยเลยนะครับ โอ้โห มันจริงๆนะฮะนะครับ Apple อ่ะมันก็ขึ้นไปแต่ว่า เอ่อผมคิดว่าอาจจะเป็นช็อตสั้น นะช็อตสั้นเพราะว่าจากจากจากสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าไม่มีละ นะครับไม่มีเรื่องอะไรบวกๆละแล้วก็พอไปดูหลายๆอย่างแล้วมันก็ไม่ได้เว้าอะไรมากนะครับก็มันเป็นอารมณ์แบบอารมณ์ตีคืนน่ะนะครับ ทีนี้นะฮะทีนี้ ทีนี้เนี่ยอะไรที่กำลังจะเป็นอุปสรรคให้กับตลาดหุ้นอเมริการวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกซึ่งถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ดีไป แต่ผมอะเสียวไส้ว่าต้องจับตามองนะครับก็คือ bond yield ตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอก bond yield มันแผ่วลงมา หลังจากที่เจอการประชุมเฟดไปใช่ป่ะแต่อย่างที่บอกการประชุมเฟดยังไงมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดดอกเบี้ย นะครับเราไม่รู้ว่า bond yield เนี่ยมันจะตีกลับไปเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้ามันกลับไปเมื่อไหร่นะฮะก็ทำใจได้เลยว่าหุ้นน่าจะต้องโดนกดดันโดยเฉพาะพวกบรรดา Big Tech นะครับ ผมก็เลยไปหยิบงานของ Goldman Sachs มา Goldman Sachs เนี่ยเขาทำเป็นตารางว่า เอ่อถ้าเวลา bond yield เนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ หุ้นอเมริกากับหุ้นยุโรปเนี่ย มันในอดีตเนี่ยมันมักจะปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อ้าวซะงั้นนะครับคือเวลา bond yield พุ่งเนี่ยหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรปมาขึ้นมันเป็นเรื่องของ risk on risk risk off ไง งงว่า คือ risk on หมายความว่าอะไร risk on หมายความว่าเราก็ต้องขายบอนด์ทิ้งใช่ไหมยิวมันก็เลยขึ้นแล้วเงินมันก็เลยไปเข้าหุ้นหุ้นมันก็เลยขึ้นไง คือในอดีตเนี่ยผลผลการเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นคือเขาไปดูว่า ในอดีตเนี่ยที่เคยเกิดขึ้นนะครับ bond yield มีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยสิบ สิบ ยี่สิบครั้งที่ผ่านมาในตลอดแบบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็เวลาขึ้นรอบหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง basis point นะครับหรือพูดง่ายๆคือขึ้นมาเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าเกิด bond yield ตอนนี้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมาเวลาแต่ละรอบที่ขึ้นเนี่ยจะขึ้น หนึ่งจุดห้า ก็แปลว่า สาม บวกไป หนึ่งจุดห้า กลายเป็น สี่จุดห้า ในการปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหุ้นอเมริกาเนี่ยในแต่ละรอบก็จะบวกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นยุโรปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือในอดีตนะครับ มันเป็นเรื่องของ risk on risk risk off ไว้วันหลังมีเวลาจะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดแต่ในช่วงหลังๆโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นจาก หนึ่งจุดหก ไปเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นกว่า สองร้อยหกสิบ basis point แต่แบงก์หุ้นอเมริกาลง ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของ risk on risk off แต่มันเป็นเรื่องของ sell off ขายทุกอย่าง เพราะว่าตลาดก็กลัวเรื่อง recession ก็ขายหุ้นตลาดกลัวเรื่องดอกเบี้ยขึ้นจากฐานต่ำ ก็ขายบอนด์ขายทุกอย่าง คำถามคือในภาวะปัจจุบันเนี่ยถ้า เอ่อตัว bond yield พุ่งเนี่ยมันจะมีผล negative หรือ positive ต่อตลาดหุ้นผมบอกได้เลยว่าจะ negative มันจะเป็นเรื่องของ sell off มากกว่า เพราะว่าหุ้นมันอยู่ที่ระดับสูง หุ้นมันแพงมาก แล้ว bond yield แม่งกำลังจะขึ้นไปเรื่อยเงินเฟ้อฆ่าไม่ตาย เขากำลังจะบอกว่านี่คือมันคือจุดที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ มันทำอะไรมันเป็นจุดที่แบบเหมือนอารมณ์ deadlock อะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเงินเอ่อถ้าเงินเฟ้อมันกลับมาจริง แล้วดอกเบี้ยต้องพุ่งขึ้นไป หุ้นซึ่งค้างอยู่ในระดับสูงเนี่ยจะเอาไม่อยู่ยังไงก็ต้องเดี้ยงนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะฮะว่าเขาก็มีงานนะฮะ Average Global Equity Return นะครับอ่านะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ten year bond yield เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน นะ ten year bond yield เนี่ยมันเกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์คือในอดีตเนี่ยที่มันมีเป็นบวกบ้างเนี่ย เพราะว่า bond yield ขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เกิน สี่ งงว่า คือถ้าเกิน สี่ เมื่อไหร่อ่ะหุ้นมันจะลง แต่หลาย ๆ ครั้งที่ค่าที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการขึ้นแล้วแบบไม่ค่อยได้เกิน สี่ เท่าไหร่ มันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยไม่ได้ตอบรับในทางลบ แต่พอไปศึกษาในไส้ในแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิด bond yield มันอยู่ในระดับเกิน สี่ นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยหุ้นนะฮะเอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index นะครับ มันจะติดลบอยู่ที่ราวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะก็คือก้อนนี้ ไม่ว่าจะเป็น nominal yield หรือ real yield นะครับ โดยเฉพาะนะฮะนะครับเขาบอกว่านะครับ equity ทับ bond เนี่ยนะฮะมันจะมันจะมี correlation ที่ turn กันเป็น negative เนี่ยเมื่อ higher yield หมายความว่า คือถ้า bond yield มันอยู่ในระดับที่สูงๆเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง bond yield กับหุ้นจะเป็นในทางตรงกันข้ามกัน ถ้า bond yield ยิ่งขึ้นหุ้นจะยิ่งลง อันนี้ในกรณีที่ bond yield สูงๆ เช่นเกิน สี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิด bond yield ปรับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ไป สองเปอร์เซ็นต์ สอง ไป สามเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นในทางเดียวกับหุ้น คือถ้า bond yield ขึ้นหุ้นขึ้น bond yield ลงหุ้นลง เพราะมันเป็นเรื่องของ risk on risk off แต่ถ้า bond yield สูงๆมากไม่ไม่ใช่ละมันเป็นเรื่องของ sell off นะฮะหุ้นก็จะลง อันนี้อธิบายแล้วอาจจะงงๆนะฮะ ก็จะได้อธิบายให้ฟังว่าเอาเป็นว่า ถ้าดอกเบี้ยมันไม่ได้สูงมาก จะปรับเพิ่มขึ้น จะลดปรับลดลงอะไรไม่รู้ แต่ถ้ายังอยู่ในกรอบที่ไม่สูงมากเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างดอกเบี้ยกับหุ้นเนี่ยมันจะไปทางเดียวกัน ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นขึ้น ดอกเบี้ยลงหุ้นลง แต่ถ้าแต่ถ้าดอกเบี้ยแม่งขึ้นไปจนแบบเกินกว่านะฮะ เกินกว่าจุดที่เขาเรียกว่าอะไรเดีย maximize อ่ะนะฮะสี่สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นไปเกินกว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นจุดที่คุณดึงเส้นลวดอ่ะแล้วมันจุดที่ยิวมันแบบว่า ผมจำศัพท์ไม่ได้แล้วนะ จุดที่มันแบบว่า stress จนมันขาดอะนะฮะเมื่อคุณเกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บ หุ้นมันจะเป็นความสัมพันธ์ตรงข้ามกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยยิ่งขึ้นหุ้นมันยิ่งลง นี่คือผลวิจัยของ Goldman Sachs เขาออกมานะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงมันอยู่ตรงที่หุ้นเนี่ยมันแพงมาก วิธีการวัดว่าหุ้นแพงไม่แพงเนี่ยก็หนึ่งในวิธีที่จะเอามาทำก็คือเอาผลตอบแทนในตลาดหุ้น ก็คือเอากำไรหารด้วยราคา เราจะเรียกว่า earning yield เปรียบเทียบกับ bond yield เปรียบเทียบกับอัตราดอกเบี้ยนะฮะของพันธบัตรนะครับ ถ้าผลตอบแทนในตลาดหุ้นเพื่อเปรียบเทียบกับตัว bond yield มันห่างๆกันเยอะๆอ่าแปลว่าหุ้นมันก็อะไร หุ้นมันก็ถูกสิ คุณก็ใจความหมายบ้างแปลว่าหุ้นน่าสนใจ ผลตอบแทนมันดีไง เมื่อเทียบกับตราตราสารหนี้แล้วเงินคุณจะไปอยู่ตราสารหนี้ทำไม คุณก็มาใส่ในหุ้นสินะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผลตอบแทนมันใกล้กัน เอาเอาผลตอบแทนในตลาดหุ้นลบด้วยผลตอบแทนในตลาดตราสารหนี้แล้วเนี่ยมันมันเหลือน้อยเนี่ยแปลว่ามันใกล้กันก็คือเท่ามาลบกันใช่ไหมแล้วมันเหลือน้อยเนี่ย มันกำลังสะท้อนว่าหุ้นแพง ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะ nickname อันนี้ว่า earning yield gap หรือจะเรียกว่า market risk premium ก็ได้ ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนในตลาดหุ้นกับพันธบัตรเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปรียบเทียบอะไรกับอะไรนะฮะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูค่า เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเอาผลตอบแทนในตลาดหุ้นของอเมริกาตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับพันธบัตรสามเดือนเนี่ยมันติดลบแล้วนะครับ แต่อันนี้ที่ยังเป็นบวกอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอาเปรียบเทียบกับตัวอาจจะ bond yield สิบปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าก็ดูเทรนด์ของมันเนี่ยโหมันต่ำมากในรอบ ยี่สิบ ปีอะมันต่ำมากนั่นหมายความว่าหุ้นอเมริกาตอนนี้แพงมาก แล้วสมัยที่ตอนนั้นมันกล้าต่ำได้ทำไมแพงได้ เพราะตอนนั้นเป็นยุคบิลคลินตันเศรษฐกิจมันดีจริงๆ แต่ปัจจุบันนะผมว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้เป็นแบบนั้น ยอดผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตตอนนี้ทำ new high อีกแล้วนะครับ ผิดนัดชำระพวกรถก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ผิดนัดชำระบ้านก็กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ คือมันเป็นความแพงบนสถานการณ์เศรษฐกิจที่สุ่มเสี่ยงอะอเมริกาตอนนี้แล้วสงครามก็โอ้โหเต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้ความวุ่นวายนะฮะแล้วมันก็แพงไปสักทุกส่วนนะแต่อย่างไรก็ตามภายใต้ความแพงตรงนี้เนี่ยก็เอเชียแปซิฟิกเนี่ยยังดูแล้วถูกกว่าเยอะเลยนะฮะเออเมื่อเปรียบเทียบกับ bond yield แล้วผลตอบแทนในตลาดหุ้นในเอเชียแปซิฟิกอ่ะมันดูดีมีชาติตระกูลมากกว่าเยอะเลย ไม่นับไม่นับญี่ปุ่นนะ ไม่นับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นความเสี่ยงก็คือไอ้ความแพงตอนเนี้ยมันบรรยากาศในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยถ้าเราไปใช้ตัว Goldman Sachs Bull Bear Market Indicator เนี่ยปรากฏว่า e Bull Bear Market ตอนนี้มัน overbought เนี่ยมันคือ peak อะและเวลา peak นี้ทีไรก็จะนำมาซึ่งความอิบอายบรรลัยไวป่วงนะฮะก็คือสีฟ้า recession ก็มักจะเกิดขึ้นในทุกๆคราไป นะฮะ World Bear Market เห็นไหม นะฮะไอ้สีฟ้าเนี่ยคือช่วงเวลาที่มันเกิด recession หรือเกิดเวลาช่วงที่หุ้นมันตกทั่วโลกอ่ะ มันก็เป็นความเสี่ยง นะครับ งั้นผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีหนึ่งวันอังคารนะครับ อ่า ผมขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ